สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับพบกัน ออยู่บนดาดฟ้าของเราอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาดูเมลอนนะครับของเราแล้วก็ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจะใส่ ให้ต้นเมลอนนะครับ ช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับปุ๋ยนะครับที่มีสูตรที่เขียนว่าศูนย์นะครับศูนย์ขีดศูนย์แล้วก็ขีดหกสิบนะครับ ชื่อเขาเรียกว่า ปุ๋ย K นะครับถ้าถ้าเรียกง่ายๆก็คือปุ๋ย K หรือที่เรียกว่าปุ๋ยโพแทสเซียมนะครับโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ประโยชน์นะครับของปุ๋ยตัวนี้ก็คือจะใส่ ช่วง ประมาณสองอาทิตย์สุดท้ายนะครับของเมลอน ก็จะช่วย ให้นะครับ ลูกนะครับ ขยายนะครับ ลูกขยายใหญ่นะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยนะครับ ตรงใบนี้ครับ ก็จะช่วยให้ลำเลียงนะครับ น้ำตาลนะครับ แป้งนะครับ ที่อยู่ตามใบนะครับ ให้ลงมาอยู่ ในลูกนะครับ แล้วก็ สีนะครับ สีของเมลอน แล้วก็รสชาตินะครับ ก็จะอร่อยนะครับ แล้วก็จะหวานนะครับ นี่คือประโยชน์ของ ปุ๋ย โพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ตัวนี้นะครับ ศูนย์ขีดศูนย์ขีดหกสิบนะครับ ก็จะใส่สูตรก็จะเหมือนเดิมนะครับ น้ำสิบลิตรนะครับ ต่อปุ๋ย โพแทสเซียมตัวนี้ปุ๋ย K ตัวนี้นะครับหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ผสมละลายให้เข้ากัน ตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้จะละลายน้ำได้ดีนะครับ ก็อัตราการลดก็คือก็จะตักใส่แก้วนะครับ ใส่แก้ว ลดต้นละหนึ่งแก้วนะครับ ก็ ระยะห่างในการลดก็คือสามวันครั้งหนึ่งนะครับ ภายในระยะเวลา สองอาทิตย์นะครับ และอาทิตย์สุดท้ายก็ จะ งดให้น้ำนะครับ ต้นเมลอนนะครับ ก็คือ ก็จะพอถึงอาทิตย์สุดท้ายเราก็จะลดปุ๋ยตัวนี้ แล้วก็ ปิดน้ำไว้เลยครับหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะมาตัดนะครับ ที่ทำแบบนี้ก็คือจะทำให้รสชาตินี้ เมลอนของเรามีความ มีรสชาตินะครับหวานขึ้นนะครับ ครับ นี่ก็ลูกใหญ่แล้วครับตอนนี้น่าจะได้อยู่ที่ สองกิโลแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ได้ใส่เสื้อขึ้นมานะครับ ตรงใบเขาจะมีขนๆหน่อยครับ แล้วก็จะ คันมากนะครับท่านนี้ถ้าโดนนะครับ พยายามที่จะไม่ให้โดนนะครับ ไม่ให้โดนต้น ไม่ให้โดนใบนะครับ เดี๋ยว ประมาณอาทิตย์หน้าก็ยังไม่เก็บนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ที่จะ เรียนรู้วิธีปลูกนะครับ ปลูกเมลอนปลูกยังไงนะครับ ก็ ดู คลิปย้อนหลังได้นะครับ การใส่ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ยัน ออกลูกนะครับ ว่าปุ๋ยมีปุ๋ยตัวไหนมั่งครับที่ที่เราใช้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็จะมีประมาณสามสูตรนะครับ สามสี่สูตรนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นปุ๋ย ปุ๋ยยูเรียแล้วก็สูตร เสมอนะครับ แล้วก็ช่วงกลางๆผสมดอกก็จะเป็นปุ๋ยอีกตัวหนึ่งนะครับ แปดขีดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ตัวนี้ก็บำรุงดอกแล้วก็ แล้วก็มาช่วงท้ายก็จะมาใส่เคนะครับ เคนะครับ ยังไงจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไป ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับนะครับลูกเมลอนของเราคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ